สวัสดีครับ พบกับหนองกอยพัฒนาราษีไศลนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ เรามีโอกาสนะครับได้มา บ้านนะครับ มาดูแลสวนนะครับ แล้วก็ขนฟางแล้วก็ ขี้วัวนะครับ ฟางนี้ไปฝากญาตินะครับ ทางอำเภอราษีไศลนะครับ ก็เดินทางจาก อำเภอยางชุมน้อยนะครับ มาที่บ้านเกิด อำเภอราษีไศลนะครับหนองกอยของเรา มาถึงก็อำเภอราษีไศลครับ มาขนฟางมาให้กับ ญาติที่อำเภอราษีไศลนะครับ ฟางที่บ้านเขาหมดพอดีก็เลยขนมาให้นะครับ ช่วยขนมานะครับ ทางผ่านพอดีครับก็มากับลูกๆนะครับ2 คนแล้วก็ภรรยาด้วยครับ ตรงคอกวัวที่ญาติเลี้ยงนะครับ ก็เห็นมีวัวอยู่1ตัวนะครับ อยู่ในพื้นที่ที่เขาล้อม ด้วยรั้วนะครับลวดหนามไว้ ประมาณ4ไร่นะครับ ก็ เจ้าของไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเขาก็สามารถดูแลได้นะครับ มาดูแค่วันละครั้งเอาน้ำเอาฟางให้นะครับ ก็เหมือนกับที่ร้อยเอ็ดที่เราทำก็คือล้อมรั้วแล้วก็ปล่อยให้เขาหากินเองตามธรรมชาติ แล้วก็ มีฟางนะครับมาสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับ ก็อยู่ได้เหมือนกันนะครับวัวไม่จำเป็นต้องมานั่งเฝ้าตลอดนะครับ เรามีที่ล้อมไว้ อยู่ในพื้นที่ของเราก็ปล่อยให้เขาหากินได้เองตามธรรมชาตินะครับ ถ้าบริเวณนั้นมีหญ้าที่ขึ้นอยู่ก็สามารถนะครับปล่อยเลี้ยงได้นะครับ มาดูแค่วันละครั้งนะครับ เติมน้ำให้เขานะครับ พื้นที่ของบุคคลส่วนตัว ก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ เด็กๆเขาเห็นพ่อทำงานนะครับ เขาก็อยากจะมายกมาช่วยนะครับ แต่ด้วยแรง เขาก็ยังไม่มีเหมือนผู้ใหญ่นะครับ ก็คอยให้กำลังใจนะครับ เดินไปเดินมาอยู่บริเวณนี้นะครับ โอ้โจรหลักม่วงหมดเนี่ยนี่ <laughs> หลังจากขนฟางเสร็จนะครับ ก็มีอะไรติดไม้ติดมือ <laughs> กลับมาที่บ้านด้วยนะครับ พอมาถึงสวนของเรานะครับหนองกอยพัฒนาก็เวลาประมาณ 17:30 น.นะครับ ก็เกือบค่ำแล้วครับ ก็ต้องเร่งขน ขี้วัวที่เราขนไว้ตั้งแต่ตอนกลางวันนะครับ มาลงที่สวน เพื่อจะเอา ใส่ต้นไม้นะครับ เติมปุ๋ยเติมอะไรให้กับเขานะครับ เพราะเราปลูกไว้หลายอย่างนะครับ มีทั้ง มะม่วง นะครับมะขามเทศ มีน้อยนาขนุนพุทรานะครับ แล้วก็อีกหลายๆอย่างครับที่เราปลูกไว้นะครับ เป็นแปลงเกษตรผสมผสาน เน้นผลไม้นะครับหลากหลายชนิดนะครับ ก็เราปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ จากอะไรก็ นำมาลงมาปลูกในแปลงในสวนของเราตรงนี้นะครับ เวลาก็ล่วงเลยไปจนถึงเกือบ6โมงเย็นนะครับ6โมงกว่าแล้ว แสงแดดก็เริ่มน้อยลงนะครับ ก็ เติมปุ๋ยให้กับ ต้นผลไม้เราได้1แถวพอดีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ค่อยมาต่อสำหรับการนะครับ ดูแลต้นไม้ไม้ผลของเรานะครับ เพื่อ เป็นนะครับต้นทุนต่อไปในอนาคตนะครับ เมื่อเราลาออกหรือว่าเกษียณนะครับ เราจะได้มาอยู่ในแปลงผลไม้นะครับ ที่เราใฝ่ฝันไว้ตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในห่วงวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ที่เรา กลับมาทำงานมาดูแลสวนนะครับ ในแปลงเกษตร หนองกอยของเรานะครับ เพื่อเป็นต้นทุนต่อไปในอนาคตนะครับ ก็เอามาแลกเปลี่ยน กับ เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในช่องของเราก็ขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มีภารกิจต่อนะครับ อีกหลายอย่างที่เราจะทำต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝาก ทุกท่านกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ